สวัสดีคะ่ะวันนี้ขอเสนอพระธรรม,มเทศนาของท่านหลวงตามหาบัญญาณสัมปันโนเรื่องจิตวุ่นวายขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะคนที่มีนใสัยศาสนาพร้อมแล้วคือทัพวก อุปติปันดูเช่นอย่างพระยอคุณโบุตที่นัสารอยู่โมฆะลาเป็นตนน้นนี่คือการที่เป็นอุคติปันดูคอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็วพระยอคุณโบุตอยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงการแล้ว ่มไปว่าวุ่นวายก็พอดีไปพบกับพ,พระพุทธเจ้าองค์ครับสั่งว่าให้มาที่นี่ท,นที่นี่ไม่ยุ่งทีีนีนไม่วุ่นวายออพอเข้าไปก็ประทานโทว่าก็สำเร็จมากผลขึ้นในขณะนั้น ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอยัง่ายๆถ้าเชี่อคือเหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้วยาก็พร้อมที่จะยังโรคใั้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ทำหน้าที่ต่อกันโรคลัวก็ระงะับไปดูท,ทันทีไม่ยากอะไรเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จาเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วหมอให้ยามานักทานก็หายไปถ้าเราพูดขั้นเป็นอย่างนี้ถ้าอีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่านั้น หนักขึไปเป็นขั้นๆจนถึง,ข,งขนาดที่โรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญือจะหลักขนาดนั้นมันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคชนิดไม่รับยาสุดท้ายก็ก็จะตามเดินกตามกรรมสุตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นนั้นที่ควยรับยาดีแล้ว อย่าง่านอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปปิกันอยู่แล้วก็มานยยะที่พอแนะนำสอนหรือพอถือต่อลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอีสานัยายามจะเกลี้ยกล่ยโดยวิธีต่างๆหลายครั้งหลายสมทำจนตั้มสักๆทำมากข้าค่อยอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเนี่ยทำไม่หยุดไม่ถอย ธรรมะออกเข้าถึงใจเรื่อยๆเอาไปหล่อนเลี่ยงภายในจิตใจเรื่องที่เล็กก็ขยายตัวไปขยายตัวไปธรรมะมีมากเรือไม่มีมากก็มากที่เล็ก็มีมากน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยที่เล็กมีมากเต็มที่จากแสดงตัวยังไงก็แสดงมาเต็มไม่เนนต็มหมดความเดือดร้อนจึมมากเพราะที่เล็กมันมากมีมากมาก ขอความเหนือย้นให้แก่โลกได้มากเมื่อธรจจรมะในแทรกสินเขาเข้าถึงใจมากน้อยวิเวกก็ค่อยอ่อนกําลังอ่อนอำนาจลงไปธรรมะก็มือนน่านนเข้าไปโดยลำบากลำบากการปฏิบัติธรรมจริงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่เราจะพยายามให้ธรรมเข้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลส ไม่ได้มีการไม่มีสถานที่ร่งเวลาอดีตธนพจน์ไม่ขึ้นอยู่กับจิตในทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับความผิดการทาของมันเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ไหนที่เหล็กจึงต้องมีถ้าเราไม่ประมัดระวังจึงต้องผิดผลออกมาเรื่อยๆในรับความทุกข์ความลําบากการสังขมทำการฝึิปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องตัดกามที่เหล็ก เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในจิตใจตลอดถึงหน้าที่การง,งานให้เป็นไปกับความราบรื่นยีงามสม่ำเสมอ,สมอ,สมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการปฏิบัติทางด้านธรรมะเมื่อธรรมะเข้าสจิตใจมากน้อยเท่าไรใจก็จะค่อยเกิดความมิงเี้ยมสังใช้มีความสงบร่วมเย็นภา,ายใน,าาในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองกรโดยลำดับ การทำจึงมีความจาเป็นสําหรับผู้ต้องการความสุขความเจริญโดยทั่วกันถึงจะควรรบรลมให้มีขึ้นภายในจิตใจอยากลําบากก็ไม่ต้องถือว่าเปน็นอุปสรรคทึ่เคยอธิบายมาหลายครัง้งแล้วการแช้กิเรตเันไม่ยากยังไงกิเลสมันขอตัวมาตั้งแต่เมื่อ,อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบคือมาทั้งมาปุยหญ้าทา,ายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของจิเลสคืออะไรไม่ทราบได้ เราจะทำลายพิเดษฝังอาฐานมันอย่างนีง้เราจะทาลายออย่างใจหวงังให้ได้าย,ยางบอกคัวมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่คั่วพอที่จะบอกแล้วเอามาทางเลยหรือผู้ปฏิบัติธรรมถึงต้องเป็นภูมินี้หลักใจแน่หนามั่นคงคือมีหลักใจมีหลัก ใจหนักแง่ายกูยังไงไมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจารณาแล้วนั้นใจดำเนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ำเสมอความชินของใจก็มีด้วย,ววยแล้วสิ่งที่จะมาก่อความจิตใจให,ให้รับความทุกข์ความลำบากคือเรื่องของกิเลส คนมีน้อยอยู่เป็นระหนัดในเวลาที่ท่านสอนให้ก็อยู่ในสายที่สองบสงัดนำพระท่านดูพระท่านพิกา,ารมีจํานวนมากมายที่ทุ่งต่อแดนป้อมทุกและก็พิจปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมนนีองนั้นสําเร็จที่ที่หนึ่งองนี้บรรลุอยู่ที่หนึ่งเรื่อยมาโดยระหนัดข่าวท่านมีแต่ข่าวดีๆถ้าเรามองดูแต่ผล มหมือนกับท่านล้างมือเปิดแต่เหตุคือการบาเพ็ญของท่านท่านสลับเป็นสลัดตายมาแทบทุกองทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดๆก็ตา,ามเมื่อได้มนหน่งหน้ามาประพืตอปฏิบัติธรรมด้วยความเชื่อความังสายก่อเพราะว่าคำหลังสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นปทุกเตียนทั้งหมดผลิตนิสัยใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อน หลักปัดที้ทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามดำเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสองสอนเท่านั้นเอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดจีมก็ยอมอิ่มขอให้บำเพินทำเพื่อถอนความทุกข์ผมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปทานนั้นมาถึงจนกระทั่งพวกเรา นี่คือปฏิบัติทางที่ราบรื่นโดยสม่ำเสมอและเป็นปฏิบัติทางที่สามารถแก้กิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจได้โดยลำดับไม่ว่าการในสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้แล้วต้องไปผลเป็นที่ถึงใจโดยลำดับคำว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรใช่หมายถึงใจสถานที่เขาไม่ว่าเขาวุ่นวาย เินพ้าอากาศเขาไม่้ว่าเขาเป็นทุกเป็นร้อนเขาวุ่นเขาวายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่ท่นั่งอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยจิเดชเรื่องเกาะควรให้วุ่นวายนั่นเองนี่คือพระพุทธเจ้ามาถือสถานที่นี้ที่ดีในวุ่นวายคือพระองค์ท่านในวุ่นวายพระองค์ได้สำลักหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจิตใจภายในพราไทยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วสถานที่นี้ในวุ่นวายพยศ ถ้าพูดถึงชื่อไปเยอะก็เอาเลือดเข้ามานี่ที่นี่วุ่นวาแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะต้งทราบขี้สามนามเขารื้ไม่ทราบติดตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบขี้ของท่านแล้วที่นี่คือสถานที่นี้เขเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่าขี้เลศทําลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลสเป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไร นอกจากบาเพนเพื่อนระงับดักีิเลกภายในจิตใจทำงานถ้าพูดถึงสถานที่สถานที่นั้นเป er. ็นท th ี่บาเพลญเป็นที่ระงับดักีิเลกซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบระงับลมไปดูรับโดยลำดับจนกระทั่งถึงความร่าพ้างีิเลสไม่มีเหลือภายในกายเนื้อทัตไทของพระพุทธเจ้าก็เป็นทัตไทที่บริสุทธิ์พุทโธทั้งดวงแล้วไม่ใช่ทัตไทที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย นั้นจึงเรียกถ้าจะเข้ามาสู่ที่นี่ที่ดีไม่ชุ่มฉ่นที่นี่ในวุ่นวายที่นี่ม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้ความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จิตใจจนถึงกับผู้นั้นได้ครับผลเป็นที่พอใจโดยลำดับลำดับนานเป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ไหนถ้ามันอยู่ในหัวใจของเรานี้ไม่มีที่อยู่ เมื่อความวุ่นวายที่ครอบครัวมีภจิตใจชนะับดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วทีนี้ใครที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสมาเปนหมดมีใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายการนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจเฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แท้ขึ้นนั่นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเขาไปสิงในจิตจิตใจของผู้ใดผ การแก้ท the ี่เลดหรือการแก้ธรรมชาติที่บุญนวายนี้จึงแก้ลงที่ใจนี้เองโดยข้อปฏิบัติเป็นการสอนให้สงดพุทโธธโมทั้งโคเป็นเครื่องบริการเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรกนี่ก็คือเพื่อระงับความวุ่นวายถ้าต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรปันดาก็ออกเดินุณนดาก็เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรดเครื่องสัิบัตอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้าง พิจารณาขี่คายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสูกจิตใจผู้ไปสาคัญนั้นหมายวับสิ่งนั้นสิงือ่นั้นว่บเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองเห็นชัดเจนเข้าภายนอกภายในใจก็สงบและงอลงไปได้มีการแก้ชี่เละแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระงับลับจงไปลาได้เออเสียงมันนินตัวไหนวนะ่า อย่าลืมอย่านิสับสุดนี้วัตจักรก็คือจิตเรื่องเกินเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลำบากทั้งหมดคือจิตอารมณ์ชนี่เลยเัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคาว่าคือจิตนี่ก็คือคือกิเลสที่มีอยู่ในจิตจิตที่ยังคำว่ากอกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่ถึงกาธนาขึ้นมา ภายในยจิตทั้งที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นถึงลบล้างมาได้ดยความสมําคัญด้วยความต้องการเฉยๆต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกําจัดถึงน,นั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้จะ่อัตถังนี่เป็นหลักใหญ่เอ้าบบำเพ็ญลงไปคำว่าอาจจะิยธรรมนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นภา,ายในจิตใจตัวเอง มนุเราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นหรือเหมืออะไรอะไรต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่นเวลาเข้าใจกอบจัมริแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอัทนิษฐานูนาภพสติไม่มีพยายามสร้างให้มีอัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามตากซามลงแต่ให้สิ้นค่าความขยันผิดขึ้นมานี้เกียมีผลผิดความขยันมันเกิดขึ้ง่ายความขี้เกียจที่ค้านี เราเคยได้เงินเหมือนงินแสนเงินล้านขมันเคยมีไหมแต่เราสร้างโลก,นนลด,งงลก,กด้วยความที่เกียจจะเป็นคนต้องมีได้ไหมความโง่ล่ะมันทาคนให้แสนคมได้ไหมคนโง่ทําอะไรให้สาเร็จค้วล่วงไประเรื่องความน่าชมมีไหมเนี่ยทําอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อไ้เข้ากันแล้วมันเป็นอันเดียวกันแล้วทำอะไรไม่ำสำเร็จเนี่ยแหละโทษงมันเป็นอย่างนี้ เราต้องการจะให้เห็นอัดเห็นธรรมเห็นความจริงของศาสนาธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดัง,ท,รรงที่พระเจ้าองสอนไว้เราจะทำวิธีไหนเราจะนําความขี้เกียจที่ข้านีเข้ามาเป็นผู้นําทางหรือเราจะนาความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความที่เกียเพิ่มความโง่เขือ่อะนั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะแก้สิ่งทั้างตอนน่อได้เราต้องพยายามคิดขึ้นมาความฉนาดคิดได้พยายามคิดอ่านแต่กรองอยู่เสมอที่ดได้ต้องพยายามผักคิดผักพ้นก็่อเพราะยังไม่เห็นผลจนกว่าผลปรากฏขึ้นมาแล้วเรื่องความอุตสาห์พยายามความบุญบุญด้วยความเชื่อความมั่นใจความดุดดือภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผมเป็นเครื่องสุด เพมเติมมันดูให้เป็นไปแช่ตรงที่นี่กิเลสมี้อยู่กับใจเราจะพาค้าพาหมายที่โน่นที่นี่เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลสตัวมันพาเป็นพาคาพาหมายแล้วไม่รู้มันอ่านที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้อนย้กแต่มันหลอกเราไปแล้วก็อย่างว่าเพราะตัวนี้มันร้อนขีไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ ถ้ามาดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความมุ่นหมายสมอภายในจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ที่กอดและจะไม่เห็นที่แก่จิตายจะไม่เห็นที่ระงับกดับมันลงไปได้เลยความสงบถูกความเย็นใจจะไม่ปรากฏถ้ามาระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่้องแก้มันที่ตรงนี้มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนมันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติกดจ่อเข้าไปตรงนั้นเห็นความจริงความมุ่นหมายมันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุก ค้อนมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นล่ะมันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วท่านทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรข้อข้อมันอยู่ที่ตรงนั้นความบุญไว้ท่านทุกข์มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความต้องการมันหมายันแง่มันแทเกิดขึ้นจากอะไร ว่าน,นั้นถึงงั้นอ,อันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่ od, มเป็นจิตจะของมันจะสำคัญเองแล้วหลอองความสำค,นคนัญตัวเองก็โกยทุกข์ขึ้นมาเขาเป็นประเด็นดหรับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสาคัญอยู่ที่ตรงนี้เพระนัจะย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ถ้าเห็นความจริงกับกับสิ่งที่ปรากฏอือ่ลวนี้มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์จิตควานมันยังไม่เกิดขนามมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ตัวทุกข์มันเป็นทุกข์ขังแล้วเป็นตัวนิจังอนัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัดนี่แหละเป็นหินรับปัญญากำหนดพิจารณาลงที่จุดนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติเกิดต่ออหรือั้นไม่ยอมให้จิตจิตทันคิดไปในทางอื่นซึ่งเป็นทางเส้นกิเลสขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดเพื่อนเ็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติให้ควรดูด้วยดีแล้วนี่ชื่อว่าถูกต้องและเป็นทางที่เราหนักกับทุกข์ลงได้เราไม่ต้องสงสัย Ừ, ทา่านดับทุกท,ท่กกนทานดับจริงท่านนี้สติปัญญารนะดับได้ตรงนี้เนี่ยมีความเพียรเราไม่ต้องประกาศทนาว่าให้ทุก์นดับใปเสียแล้วไม่ต้องปัญญาอยากให้มันดับความอยากนี้เป็นความก่อ,อเป็นสิ่งก่อปวนแต่เ่องทุกข์ขึ้นมาเมื่อมันไม่ดับจากใจหมายเพราะนั้นสิ่งที่ถูก,กต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่ปารากฏอยู่คือความทุกข์ลานี้ก็คือการกําหนด,ดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์่าเกิดขึ้นมาจากอะไร จะเห็นความจริงทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่จะเป็นสิ่งที่จะยึดติความทุกข์ได้จะเป็นสิ่งที่จะงลับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมี่จุดนี้เป็นจุดสําคัญถ้าไม่ต้องไปปาทานหนาไม่ต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกข์อาต้องการแต่ความจริงให้รู้ความจริงโดยความจริงทำมันเ็นมันทุกข์ไม่ได้มันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู้มันจะไปไหนวะวางนี่เลยเอาลูให้เด็ก ถึงคาดเด็ดติดไม่ตายไม่ต้องกลัวตายพิจารณาลงานในสนามลบนี่ระหว่างขันกับติดนี่เป็นสนามลบของสติปัญญากับทิเลที่ต่อสู้กันสติปัญญาทิเลทำงานจน,นั้นหน,น,นึ่งขันจะนั้นหนึ่งมันเป็นคนไะอย่างไมอย่าง,างาขันไม่กปกติขันอะไรก็ตามไม่ปกติจิดก็กระเทือนถ้าสติปัญญาไม่ทัน จิตต้องสะเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นคนอย่างสังใจเพราะอะไรจึงต้องยังสังใจเพอาะทือกเขาให้ฝังการพิจารณาสิ่งนี้แย่ส่วนแน่งส่วนไปเป็นการผอนถอนเทเลกคือความตั้งถ่านนั้น้ามันเบาบางไปจนกระทั่งความตั้งถนนั้นหมดไปคำว่านั้นจนนี้เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนี่ยปัญญาตัดขาตัดขานี้เองตัดความตั้งถญ นั่นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายเป็นเราเป็นเราอีกระเป็นของเราอีกเอามาทำไหมมันเหมือนกับใรมันเป็นเรามาเผาเราได้แพอเราทำไงร่อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะถอกกวาดเอามาเผาเรของอีกทุกข์มันรู้ว่ามันทุกข์กำหนดดูที่ตรงที่ว่ามันทุกข์ด้วยสัญญาของเรานั่นแหละเป็นความติดต้องนะครับตั้งอยู่ใครรู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกมันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาดต่อไปนั้นเนี่ยจิตสมาธินี้มันดับด มันเ,เดียวกันทางมันไม่ดับไปด้วยกันั้งคนนิยามเอานามันชัดชัดเจนพ้ามันไม่ดับเอามันจะตายโดยกันท้ายตายผิดอ่านั้นมันก็ไมท้ายแน่นอนพราะมันรู้ตามความจริง,งนี้มีวิธีผบการีิเลสในหลัปกปัจจุบันนัรถตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้เนี่ยท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ทำน,นี้จะเป็นอย่างอื่นไปนไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือป็่กิเลสโดยดี การแก้ไขโดยศีลสมาที ar, so, ่ปัญญาที่เราบำเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าพรรนิยมมาอยู่ที่ไหนก็ตามจานละจุดที่ควรแก้ไขจุดที่ควรติดต่อจุดที่ควรต่อรู้จุดที่ควรพยายามให้เข้าใจคือใจอาคารของจิต จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชนะต่อสานด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานขอางจิตคือความแน่นหนา,ามั่งคงก็จะแน่นหนามั่งคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยถปัญญาเมื่อนำมาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นดยลำดับความรวดเร็วของปัญญาก็เร็วขึ้นไปเรื่ดับเพราะฝึกซ้อมอ,อยู่เสมอนี่ นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติปัญญามีมากยิ่งนักิเลสอต้องกลัวทั้งนั้นเนี่ยถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียดย่ำทำลายจนไม่ปรากฏสติปัญญาเลยที่จะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่นั้นขอให้มันทุกข์ย่มันเหยียดย่ำทำลายบนนี้นั้นบนเท่านั้นก็เป็นประโยชน์บนนั้นไม่ทำใหม่หน้าที่ของเรามีไงาฟาดลงไปให้มันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความตัดความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วที่เหลือม่ต้องบอก มันแตกกระจายไปหมดนั่นแหละพูดปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราจึงจะได้เห็นธาเตเดินว่าอะไรมันเป็นกิเลสอะไรมันเป็นโกงจกับอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัวลำบ,บากทั้งทั้งหลายนี้อะไรเป็นตัวยิ่งเหิงบุนวายที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่บุ่นาวายเมื่อราบนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวายหมดก็เกลียดตัวประกอบของเดือดร้อนวายมันหมดไปเพื่อหน้าของปัญญานะ หมดทุกหมดที่จ่าย้ามันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นไะไรางมีอยู่ของมันจนกระทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเยอแสดงว่าเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่นั้นเรื่องของมันว่างนี้เราจะไปสาคัญมันถ้าเห็นตามความจริงของมันเราก็ไม่เดือดร้อนถึงข่าวจริงเ็าเป็นอย่างนั้น เห็นชาตตามไปจริงเยู่แน้วมันจะแตกเพาแตกยิ้มกันจะวางไงเพราะแล้มีอะไรที่จะมาทาลายจิตใจได้การตายของข้าของขันการสลาดขางขันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทำลายจิตใจให้ทิพย์หายไปการต้นมงของเขาทําหน้าที่การธรรมชาติของเขาคือทํหน้าที่ตามใจลักคือให้การที่เขาต่าเขาทับเข้าไปู้ทจะรู้กดใจลักกดให้รู้ไปพิพารณาไปเห็นตามเป็นจริงไปแต่ชื่อว่าผู้ฉลาด นี่แหละถนัปุจธลาธรรมมาให้ฉลาดที่ตรงนี้สวดให้ดีนะปุจธลาธรรมมาแต่พอถึงจะเอาผ้ามาสวดเวลาตายแล้วเคาะลงโป๊ะโป๊ะเจ๊เจ๊เฮ้ยทำทานไปตายเราตอนนั้นเป็นคนหนึ่งไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดปุทธลาันยุ่งไปหมดปุจธลาธรรมมากัเท่าเดิมมันแหละวายสวดให้มันโตกดซี่สวดปุจธลาธรรมมาแปลว่าความฉลาดเรียนเรื่องของสวให้มันรอดให้มันรอดนะ ความโง,ง่ก็อยู่ในตัวเองความฉลาดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาหน้าอภิสนาธรรมามาันก็อยู่ที่จิตมันอยู่ที่ไหนนี่นะอาอภิญญาตาธรรม,มามัก็อยู่ที่จิตอภิสนาธรรม,มามันก็อยู่ที่จิตเนี่ยแค่จ,จิตเป็นบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบพุทธนาธรรมากมาันเสร็จใจจะพูดเสียเวลาอภิธนาธรรม,มาก็เสียเวลาอภิญญาธรรมาก็เสียเวลารู้ตามความจริงนั้นทรรมายดีตายแล้วไม่ต้องบังคับฆ่ามรรคตนาธรรมามัน ทำมันถึงที่ถึงผลแบบมันรู้จริงๆภายในจิตใจเนี่ยความจริงมีอยู่กับทุกคนเขาไม่เจ้าไม่หลอกลวงโลกนีพระ,พะ,อ,าาะองค์เห็นก่อนแล้วรู้ก่อนนี้นจะนำความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะกล o ไปไหนนอกจากจิตใจของเราที่เดชาให้กล om เท่านั้นเองมันต้องกลอมในวันยั่งคำคืนยุงุงหรือยินได้เห็นอะลรกลม m ไปหมดเพราะที่เดชาให้กล o ถ้าสติปัญญาได้ยังไม่ไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเป็นที่ความจริงแสดงเป็นถูกไม่สงสัย นี่นี่แหละท่านเรียนทำจบเรียนรัตจักรแก้รัตจักรจบที่จิตดูแสนสมัยเนี่ยท่านบอกโลกุตนธรรมเหนือโลกทัองทั้งที่อยู่ในโลกอยู่ในขันมันก็เหนือขันมันไม่ยอมให้ขันกดขี่บังคับมันได้เหมือนนแต่ก่อนรู้ตามมันจริงทุกอย่างแล้วมันไม่มีอ,อะไรจะมาทําลายจิตใจไม่มากดขีบ่บังคับจิตใจได้เองได้เลยเรียกว่าเหนือโลกเหนือโลกคือขันี่ เหนือที่ตรงน,นี้เองโลกุชลารทำแปลว่าทำเหนือโลกนิพพานังการังสุขขงังถามอะไรขอให้จิตบ,บริสุทธิ์เท่านั้นกับธรรมะนิพพานังการังสุขขงังอันเดียวกันส่วนไม่สวดแลาเหมือนกันอันเดียวกันพยายามส,ส,สวดกุศลาให้เก็นนะแต่ถ้าใอยจะอา,าพาตมาสวดกุชลานธรรมะยุ่งถ้าเป็นพนระท่านไม่อยากยุ่งเนี่ยท่านลำคาญท่านไม่อยากตายนอกจากพระหากิาานท่านจะจับตายไม่อวันคนตายนะ กุศราอาหารร่างเคนแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้ครับถ่ายภาท่านมุ่งอาจมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียจยุ่งเวลาก่อนให้กุศราทํามาไม่สนใจแล้วตายเอาไปกุศลกรรมใหม่ท่านจะว่านอะละเอวังถึงนี้แล้วหยุดพระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังธรรมดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรมและทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังขอให้เจริญในธรรมทุกๆท,ท่านค่ะสาธุ